ครับในการทําธุรกิจประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็เรื่องของการทําการตลาดนะครับแล้วต้องเน้นต้องย้าให้มากๆด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้จบสายตรงด้านการตลาดนะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องศึกษาหาความรู้วิธีการทําการตลาดนะครับแน่นอนครับอาจจะไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับเพื่อที่จะดูแนวทางหาวิธีนะครับหรือว่าศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่วันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับช่วงหน้าคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะครับเรามีกูรูด,ด้านการตลาดมาแนะนํากลาเม็ดเคล็ดลับในการทําการตลาดให้กับคุณผู้ชมนะครับในช่วงทิปแอนเทรนพักกันสักครู่เดียวครับช่วงทิปแอนเทรนโดยอาจารย์ชูศักดิ์เด็ดเพียงไกรกุล ครูด้านการตลาดของเมืองไทยสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเคลื่อนจากการตลาดนะฮะในยุคที่ 2, 2> นะฮะเคลื่อนเข้าสู่ในการตลาดในยุคที่3คราวนี้เราจะมาย้อนดูนะครับว่าการตลาดยุคที่3เนี่มาอย่างไงไม่ใช่ผมกล่าวอ้างเองนะครับท่าน p r o f ฟสเซอร์ดรฟิ philip p o อร e r นะฮะซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านการตลาดของโลกมหาวิทยาลัย northwestern university นะครับสหรัฐอเมริกาได้กล่าวเขียนตำราเมื่อ2ปีที่แล้วนะว่าการตลาด ในโลกของเราเนี่ยได้ก้าวสู่การตลาดในยุคที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันย้อนไปนะฮะว่ายุคที่1มีอะไรยุคที่2มีอะไรและขั้นเข้าสู่ยุคที่3มเนี่ยมีอะไรบ้างการตาลาดในยุคที่1เนี่ยนะเราเรียกว่าเป็นยุคของอัตลักษณ์นะครับภาษาอังกฤษก็คือตัว identity นะฮะเป็นยุคที่นักการตลาดแลกะก็นักธุรกิจพยายามจะสร้างให้คนจดจําตรายี่ห้อนะฮะหรือ trademark หรือโลโก้นะฮะของตัวเองให้ได้มากที่สุด นะครับโดยผู้พูดพวกเห็นแล้วเนี่ยน้อยครั้งก็สามารถจดจําได้ถ้ายิ่งเห็นครั้งเดียวแล้วจาได้เลยเนี่ยถือว่านักการตลาดน,นั้นสุดยอดครับยกอ,อย่างเช่นเครื่องหมายไนกี้พอท่านเห็นเครื่องหมายถูกก็จะนึกถึงไนกี้ทันทีเมื่อท่านเห็นเครื่องหมายของผู้พันแซนโดท่านก็จะนึกถึงเคเอฟซีพอท่านเห็นแอปเปิลแหวนนะครับคนก็จะชงงุนว่าเอ๊ะทำไมแอปเปิลมือนแหวนเพราะเกิดความชงนุนเนี่ยทำให้จดจำนะฮะแล้วจดจําตายยี่ห้อว่าโอเคมันเป็นแอปเปิลนะฮะบางคนก็จะ จดจามันเห็นจานวนน้อยครั้งที่สุดก็สามารถจดจําได้เพราะในยุคนี้นะักการตลาดก็พยายามจะใช้สื่อนะฮนะโฆษณาในวงกว้างเพื่อทําให้คนรู้จักเมื่อคนรู้จักแล้วเราก็คาดหวังว่าคนจะไปทดลองสินค้าหรือสแสวงหาสินค้ามาดูหรือทดสอบให้ได้นะฮะอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของของการตลาดในยุคแรกจากการตลาดยุคที่1เนี่ยก็เคลื่อนเข้าสู่ยุคที่2ในยุคที่1เนี่ยศูนย์กลางจะอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์ ก็คือทุกอย่างทาให้ผลิตพัณฑ์ของคุณได้ดีในผลิดพัณฑ์มีโลโก้มีตายี่ห้อที่คนจําได้แล้วในที่สุดคนก็จะไปทดลองใช้ซื้อเองนะครับอันนั้นเป็นความเชื่อในยุคแรกจากยุคแรกเข้าสู่ยุคที่สองเนี่ยในยุคที่สองเนี่ยศูนย์กลางได้ชิปนะครับหรือเคลื่อนย้ายจากผลิตปิดพัณฑ์ที่ดีที่สุดเนี่ยปรากฏว่าคนสามารถผลิตผิตพัณธ์ทิ้งกันไม่เกิน2เดือนหรือ3เดือนก็สามารถไล่กันทันก็ชิปศูนย์กลางมาอยู่ที่ตัวลูกค้านะครับ ทำยังไงจะเอาใจลูกค้าและได้ใจลูกค้ามากที่สุดนะฮะพ้นจากทาให้คนจดจําในสมองหรือเฮสเนี่ยนะครับเคลื่อนย้ายมาสู่ฮาร์ดนะฮะคือทำองไงให้คนรักหน้าที่สุดพ้นมีคนกล่าวว่าในยุคแรกเนี่ยเป็นยุคของเทรดมาร์กนะฮะคือเครื่องหมายการค้าในยุคที่2เป็นยุคของเลิฟมาร์กครับเครื่องหมายของหัวใจหรือความรักนะครับพราในยุคที่2เนี่ยศูนย์การได้ชิปไปอยู่ที่ลูกค้ากลยุทธ์ทางการตลาดต่างเนี่ยก็พยายามจะทำไงให้เอาใจลูกค้ายกตัวอย่างยิ่น บริการลูกค้าให้ดีให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดมันธุรกิจบริการหรือหรือธุรกิจก็พยายามจะเพิ่มเติมบริการเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นความต้องการของลูกค้าด้วยนะฮะนอกจากเอาใจลูกค้าด้วยบริการแล้วเนี่ยธุรกิจยังมีโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันดีที่เรียกว่า CRM หรือ Customer Relationship Management การบรหิหารความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยธุรกิจได้ค้นพบว่า ลูกค้าชั้นยอด20%ของลูกค้าทั้งหมดนะทำไรายได้ให้กับบริษัท80%เราเรียกว่ากฎ20-80ของพาเลตโตนะครับเพราะธุรกิจก็เลยเกิดความสนใจที่ว่า20%ทอ็ทอปๆของลูกค้าตัวเองจะต้องเอาใจให้ดีบริการให้ดีแล้วก็สร้างความพักดีจากกลุ่มลูกค้านี้ให้ได้เมื่อเกิดคอนเซปท์ที่เราเรียกว่าเป็นคอนเซปท์ของภาพลักษณ์หรืออิมเมจนะฮะจากอีเดนิตี้ในยุคแรกเนี่ยเข้ามาสู่ภาพลักษณ์หรือว่าอิมเมจในยุคที่2 จากในยุคที่2เนี่ยครับศูนย์การก็เริ่มชิปอีกแล้วนะครับในยุคที่3เนี่ยถ้ามองดูเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการเนี่ยเกิดการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายของสังคมที่เรียกว่าคอน sumer 리ซุ่นนะครับหรือเครือข่ายของประชาสังคมในภาพรวมของเศรษฐกิจก็กลายเป็นเครือข่ายของเศรษฐกษิจไม่ว่าเครือข่ายเศรษฐกิจของอเมริกาเหนือเครือข่ายเศรษฐกิจยุโรปเครือข่ายเศรษฐกษิจอาเซียนที่เรียกว่า AEC ในภาคพ,พื้นเองก็เกิดเครือข่ายของประชาสังคมนะฮะ อย่างเช่นจะไปขุดเจาะน้ามันก็จะมีกลุ่มชาวบ้านออกมาแอนตี้กันนะฮะหรือมีปฏิกิยาต่อกันอันนี้เป็นต้นจากเครือข่ายของสังคมตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดนะฮะธุรกิจจะต้องคำนึงถึงกระแสหรือการต่อต้านของผู้ใพวกหรือประชาสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ธุรกิจถูกบังคับฮะให้ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในยุคนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ทรอาภิบาลนะครับ csr เ o าเปรี e บโซเชียลเน็ตเนี้กีมาร์เก็ตติ้งนะครับในเครือข่ายของสังคมนี่เองเนี่ยนอกจากเครือข่ายสังคมออฟไลน์ที่เราคุยกันแล้วก็จะมีเครือข่ายสังคมออนไลน์นะฮะซึ่งเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเข้ามาอยู่ในรูปของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะเพราะนักการตลาดก็ได้ชิปนะฮะในยุคนี้เป็นยุคของชิปจากแบรนด์ในยุคที่1มาสู่ลูกค้านะฮะสร้างลูกค้าความพึงพอใจมาสู่การสร้างสาวกในยุคที่3หรือลัทธินะฮะที่เรียกว่าอินทิกิตบ ซึ่งลทัทธิเนี่ยจะเป็นยังไงทั้งในโลกของออนไลน์และในโลกออฟไลน์เนี่ยเราจะคุยกันต่อในครั้งหน้าครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ business fighting นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ